E
E
แล้วก็ double L ก็คือ L สองตัว
double L
ค่ะ แล้วก็เว้นวรรคนะคะลูก soon S
S
S ลูก S double O
double O
N ตัว N ลูก
แป๊บนึง
ตัว N N N ลูก N ถูกต้องแล้วค่ะ เขียนถูกต้องแล้ว
แต่เราไปสะอาด
อือหือ N ลูก N S double O N โอเค get I love you get well soon เอ๊ะแหม่มว่าตัวนี้มันเพี้ยนเพี้ยนนะลูก ตัวนี้ต้องเป็น W ไม่ใช่ตัว U ลูก W W W อะลูก W ลบก่อนที่ เดี๋ยวไปให้ใครคะเนี่ยลูก
โอเคสะอาดอ่ะ
ไปให้ใครคะเนี่ย
คนที่ป่วยไง
ค่อยคนที่ป่วยไง โอเค นี่ ตรงนี้ต้องเป็น W ลูก เป็น W นะคะ